สวัสดีค่ะ หญิงLIUGONGนะคะ วันนี้เรามาพบกันอยู่ที่สาขาประตูน้ำพระอินทร์นะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะบอกว่าตอนนี้หญิงยืนอยู่กับของดีเมืองอยุธยานะคะ ไม่ใช่โรตีสายไหมแต่อย่างใดค่ะทุกคนนี่คือรถเครนแบรนด์LIUGONGนะคะ เห็นวันนี้เขามีโปรโครงการคนละครึ่งพัดกันค่ะทุกคน China Crane อย่างเราก็จัดโปรแบบไม่แผ่วเลย ช่วยดาวกันแบบคนละครึ่ง 1 ต่อ 1 ไปเลยค่ะ เช่น ลูกค้าดาว 100,000 บาท เราจ่ายเพิ่มให้อีก 100,000 บาท แต่ถ้าคุณสะดวกดาว 500,000 เราก็จ่ายเพิ่มให้อีก 500,000 ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน เราใช้ได้กับทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นรุ่นขายดี 12 ตัน 35 ตันนะคะ แล้วก็รุ่นใหญ่หรือรุ่นอื่นๆ สำหรับท่านผู้ประกอบการท่านใดนะคะ ที่มีแผนจะเพิ่มรถเครนเร็วๆนี้ หรือว่าจะเป็นแผนปีหน้ารับรองว่าจัดเถอะค่ะ อย่าช้าคุ้มแน่นอน ยังไงก็ถ้าสนใจรถเครนนะคะ ก็ติดต่อทักหาหญิงได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจหญิงเอง หรือว่าที่เบอร์ 0944817353 ยังไงหญิงก็คอยให้คำแนะนำลูกค้าได้ตลอดเลยค่ะ